สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูออมในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะม.1 ของเราวันนี้นะคะ ภาษาไทยนะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องนิทานพื้นบ้านนะคะ นักเรียนก็เคยอาจหลายๆคนในช่วงปิดเทอมนะคะ ก็จะได้ดูนิทานพื้นบ้านกันมาแล้วใช่ไหมคะ เคยดูนิทานเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวช่วยตอบครูหน่อยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนนะคะ ครูก็มีเกมเปิดแผ่นป้ายทายภาพนะคะ มาให้นักเรียนช่วยกันทายนะคะว่าภาพที่ครูออมให้มาเนี่ยจะเป็นภาพละครเรื่องอะไรนะ มาให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันเปิดแผ่นป้ายนะคะ แล้วก็ทายซิว่าเป็นภาพอะไรนะคะ เรามาดูเริ่มภาพที่1กันเลยนะคะ ช่วยกันตอบหน่อยจะให้ครูเปิดหมายเลขไหนดีคะ หมายเลข3นะคะ เป็นภาพอะไรนะ อีกหนึ่งหมายเลขไหมคะ นักเรียนอาจจะยังดูไม่ออก เป็นภาพนิทานเรื่องอะไรนะ ปลาบู่ทองนะคะ ถูกต้องค่ะ เฉลยนะคะ เป็นนิทานเรื่องปลาบู่ทองนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูแผ่นป้ายที่2นะคะ นักเรียนก็ช่วยครูเปิดแผ่นป้ายเหมือนเดิมนะคะ แผ่นหมายเลขไหนดีนะคะ นักเรียน หมายเลข1นักเรียนจะสังเกตเห็นแล้วนะคะ เห็นอะไรเอ่ย ก้นหอยนะคะต่อไปอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ หมายเลข5หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข9นักเรียนก็พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นนิทานเรื่องอะไรนะ ถูกต้องค่ะ เฉลยนะคะ นิทานพื้นบ้านเรื่องสังทองค่ะ มาดู ภาพสุดท้ายนะคะ ภาพสุดท้ายแล้วมาช่วยครูทายหน่อย ว่าจะเป็นนิทานเรื่องอะไรนะคะ เปิดหมายเลขไหนดีคะ หมายเลข5อีกหนึ่งหมายเลขค่ะ หมายเลข1เห็นแล้วลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบลูกไก่ เป็นนิทานเรื่องอะไรคะ ช่วยกันทายหน่อย ถูกต้องค่ะ เฉลยนะคะ นิทานพื้นบ้านเรื่องดาวลูกไก่ค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะ นิทานพื้นบ้านนะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องความหมายของนิทานพื้นบ้าน ความเป็นมาของนิทานพื้นบ้าน ลักษณะของนิทานพื้นบ้าน ประเภทของนิทานพื้นบ้าน หลังจากที่ครูนะคะ ยกตัวอย่างนิทานพื้นบ้าน ที่นักเรียนเคยคุ้นหูคุ้นตากันแล้วนะคะเสาร์อาทิตย์ครูก็เราก็จะมาเรียนนะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องความหมาย ความเป็นมาลักษณะและประเภทของนิทานนะคะเรามาดูความหมายของนิทานพื้นบ้านกันเลยนะคะ หมายถึงเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมา จากคนรุ่นหนึ่งมาสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง โดยไม่ทราบว่าใครเป็นผู้แต่งนะคะ ความเป็นมาของนิทานพื้นบ้านนะคะ เป็นเรื่องราวที่สืบทอดต่อกันมา ด้วยปากต่อปากจากความทรงจำ โดยไม่อาจสืบสาวราวเรื่องได้ว่า ใครนะเป็นผู้แต่งใครเป็นผู้เล่าครั้งแรกนะคะ บอกได้เพียงว่าเป็นการเล่าเรื่องสืบกันมาแต่ภายหลังนะคะ ได้มีการถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ด้วยการเขียนหรือพิมพ์นะคะ แบบที่เราได้อ่านหนังสือนิทานหรือว่าได้เห็นตามหนังสือ หรือว่าตามในทีวีอย่างนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูลักษณะของนิทานพื้นบ้านนะคะ 1. เล่ากันมาปากต่อปาก 2. เป็นภาษาร้อยแก้ว 3. ไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง 4. เนื้อเรื่องอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นการเล่าแบบปากต่อปากไม่ได้จดเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ประเภทของนิทานพื้นบ้านจำแนกได้ 7 ประเภทดังนี้นะคะ 1. นิทานวีรบุรุษ เรื่องราวของวีรบุรุษประจำท้องถิ่นที่เชื่อกันว่าบุคคลเหล่านั้นมีอยู่จริง มีชื่อปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ และได้สร้างวีรกรรมไว้ โดยนำเนื้อเรื่องมาผูกกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เก่งกล้าเหนือมนุษย์นะคะ เช่น เรื่องไกรทองเป็นต้นนะคะ 2. นิทานมหัศจรรย์ นิทานประโลมโลกหรือนิทานจักรจักรวงศ์วงศ์นะคะ มีเนื้อเรื่องสนุกสนานการผจญภัยของตัวละครเอกของวิเศษอิทธิฤทธิ์ต่างๆ เช่น สโหนน้อยเรือนงามนะคะ 3. นิทานประจำถิ่น เรื่องเล่าที่สืบกันมา ส่วนใหญ่มักเป็นการอธิบายชื่อสถานที่หรือประวัติศาสตร์เป็นมาของโบราณสถานนะคะ 4. นิทานอธิบายเหตุนะคะ เป็นนิทานที่ตอบคำถามเกี่ยวกับความเป็นมาของสิ่งต่างๆ และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ส่วนใหญ่มีขนาดสั้นๆนะคะ เล่ากันกว้างขวางไม่จำกัดท้องถิ่น เช่น ทำไมจึงมีรูปกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ หรืออธิบายความเชื่อและพิธีกรรม เช่น นิทานเรื่องธงจระเข้ในงานทอดกฐินนั่นเองนะคะ 5. นะคะ นิทานเทพนิยาย นิทานเทพนิยายที่อธิบายถึงการสร้างโลก กำเนิดโลก กำเนิดมนุษย์เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หรืออธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและพิธีกรรม เช่น พญาแถนสร้างโลก เรื่องเมขลารามสูรเป็นต้นนะคะ 6. นิทานคติธรรม นิทานคติธรรม หรือนิทานคติสอนใจ นำหลักธรรมผูกเป็นเรื่องสนุกสนานเนื้อเรื่อง ชี้ให้เห็นการทำความดี คือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แสดงถึงคุณธรรมต่างๆ เพื่อสอนในการดำเนินชีวิต เช่น นิทานชาดก นิทานสุภาษิต เป็นต้น สุดท้ายนะคะ ประเภทของนิทานประเภทสุดท้ายนะคะ นิทานมุกตลก นิทานที่มุ่งนำเสนอความขบขัน ให้ความบันเทิงแก่ผู้ฟัง เนื้อเรื่องส่วนใหญ่เป็นเรื่องสั้นๆ ตอนเดียว จบผูกเรื่องเดียวเพื่อความขบขันนะคะ เช่นนิทานเรื่องศรีธนญชัยนะคะ เราก็จบกันไปแล้วนะคะ จากการเรียนรู้จากนิทานพื้นบ้านนะคะ จะเป็น เนื้อหาสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราไว้จะมาเรียนกันในห้องอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ครูออมก็มีใบงานนะคะ มาให้นักเรียนดูนะคะ ก็จะอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ